สวัสดีครับ ผม Loy Chunpongtong วันนี้จะมาบรรยายเกี่ยวกับระดับของภูมิธรรม ว่าแผนที่ของความเข้าใจในธรรมะเนี่ย มันมีระดับอย่างไร อันนี้ก็จะเป็นตอนที่ 9 ผมขอย้ำว่าก่อนที่จะมาถึงตอนนี้คุณควรจะรู้ 8 ตอนก่อนหน้า ถ้าจำมาถึงตอนนี้เลย คุณอาจไม่เข้าใจ ทำไม บาปบุญไม่ใช่แก่นของพุทธ มีอะไรที่เหนือไปกว่านั้น แต่ว่าภูมิธรรมที่ผมพูดถึงต่อไปนี้ มันเป็นเรียกว่าปริยัติหรือการศึกษา ไม่ใช่เรื่องของปฏิบัติ แต่ว่าคุณจะเข้าใจการปฏิบัติเนี่ย คุณควรเข้าใจปริยัติซะก่อน และเรื่องภูมิธรรมกับเรื่องเปรียญธรรมนั้นคนละเรื่องกัน ภูมิธรรมเป็นระดับเป็นตัวแทนของความเข้าใจในธรรมะ เรียกว่าเป็นภาคทฤษฎี ภาษาบาลีเขาเรียกว่าปริยัติ ส่วนปริยัติธรรมเนี่ยมันเป็นระดับของการเรียนภาษาบาลี คนที่เรียนปริยัติธรรมก็คือผู้ที่เรียนแปลจากบาลีเป็นไทย แปลจากไทยเป็นบาลี ทีนี้สูงสุดของปริยัติธรรมก็คือประโยค 9 หลายท่านก็อยากจะรู้ว่าเอ๊ะประโยค 9 เขาเรียนอะไร จบประโยค 9 ออกมาแล้วมีความรู้แค่ไหน แล้วก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าไม่เกี่ยวกับการบรรลุธรรมเลย ภิกษุหรือสามเณรที่จบประโยค 9 หมายความว่าเป็นผู้ชำนาญภาษาบาลี ไม่ถึงขั้นผู้เชี่ยวชาญนะ ผู้เชี่ยวชาญนี่ก็คือระดับศาสตราจารย์ แต่ว่าผู้ชำนาญเนี่ยเปรียบได้กับปริญญาตรีเท่านั้นเอง ยังไม่จบปริญญาโทด้วยซ้ำ ในเมืองไทยเราก็เทียบเท่าให้เท่ากับผู้ที่สำเร็จปริญญาตรีทางด้านภาษา หรืออักษรศาสตร์ แล้วก็เป็นการเน้นการท่องจำ คนที่มีความจำดีก็จะได้เปรียบ ไม่จำเป็นจะต้อง IQ สูง ต้องมีความเข้าใจในคำของบาลีและก็ไวยากรณ์ แต่ไม่จำเป็นต้องคล่อง คือถ้าเกิดคุณนำภิกษุสองรูปที่จบประโยค 9 มาคุยทางโทรศัพท์ แล้วบอกว่าให้ทั้งสองท่านคุยเป็นภาษาบาลีเนี่ย ห้ามพูดภาษาไทยเลยนะ ว่าวันนี้ทั้งวันไปทำอะไรมาบ้าง ไอ้แบบนี้ทั้งสองท่านจะทำไม่ได้ เพราะว่าเป็นแค่ผู้ชำนาญการแปลเท่านั้นเอง ไม่คล่องขนาดที่ว่าจะคุยกันทางโทรศัพท์เป็นภาษาบาลีได้ ก็เหมือนกับเด็กจบปริญญาตรีในปัจจุบัน เรียนภาษาอังกฤษมาก็หลายปี ถ้าเกิดคุณเอาเด็กไทยที่เป็นค่าเฉลี่ย มาสองคน แล้วบอกว่าอ้าวสองคนนี้คุยกันทางโทรศัพท์นะ เล่าให้กันฟังว่าวันนี้ไปไหนมาบ้าง เป็นภาษาอังกฤษ ไอ้แบบเนี้ยเขาจะทำไม่ได้ แต่ถ้าเกิดคุณให้ประโยคมาสักประโยคนึงเป็นภาษาอังกฤษและแปลเป็นภาษาไทย ไอ้แบบเนี้ยพอทำได้ ก็คือเป็นผู้ชำนาญการแต่ไม่ใช่ผู้ที่คล่องในภาษา แล้วก็ผู้ที่เรียนประโยค 9 ก็ต้องเรียนไอ้คัมภีร์ที่เรียกว่าอภิธรรมมัทธวิภาวินี ที่มักเรียกสั้นๆว่าคัมภีร์อภิธรรม ผมขอทบทวนจากครั้งที่แล้วสักนิดหนึ่งเกี่ยวกับ hypothetical truth หรือสมมุติบัญญัติ และอีกอันหนึ่งก็คือความจริงจากปัญญารู้แจ้ง สองอย่างนี้ไม่เหมือนกัน มันขึ้นอยู่กับว่าคุณใช้ปัญญารู้แจ้งหรือเปล่า ถ้าใช้ปัญญารู้แจ้ง วิเคราะห์แล้ว อันนั้นมันก็จะเป็นสิ่งที่เรียกว่ามาจากปัญญารู้แจ้ง แล้วก็สิ่งที่ผมจะบรรยายในคลิปนี้ อย่างที่บอกว่าไอ้สิ่งที่เป็นสมมุติบัญญัติกับความจริงจากปัญญารู้แจ้งเนี่ย มันไม่ใช่ว่ามีถูกกับผิด หรือมีใช่กับไม่ใช่ มันมีหลายสเกล มันมีหลายระดับ เป็นสเปกตรัม เรียกว่า wisdom นั้นมันมีหลายเกรด ถ้าเป็นปัญญารู้แจ้งแท้ๆ เรียกว่าเกรด A แต่ถ้าเป็นสมมุติบัญญัติแท้ๆเลย อันนี้คือเกรด F ก็คือสอบตก เรียกว่าเป็นมายาแท้ๆ อันแรกก่อน เป็นปัญญาของผู้ที่สอบตก สอบไม่ผ่านได้เกรด F เป็นต้นว่า เอ้ย คุณจะจุดธูป4ดอกไม่ได้นะ พิธีนี้มันต้องจุด5ดอก แต่ถ้าธูปมันมี2ดอก คุณจะจุด2ดอกก็จุดไป ดอกหนึ่งแทนหยิน อีกดอกหนึ่งแทนหยาง หรือคุณจะเอาดอกหนึ่งแทนรูป อีกดอกหนึ่งแทนนามก็ได้ หรือเป็นรูปนามกับอรูปนามก็ได้ ไอ้สิ่งเหล่านี้มันเป็นแค่พิธีกรรม คุณอย่าเอาอะไรกับมันนักเลย ไม่ต้องจุดธูปเลยยังได้ ไหว้ด้วยมือเปล่า มันเป็นการสมมุติล้วนๆนะ เอาการสมมุติเป็นบรรทัดฐาน แม้แต่พิธีกรรมของคนเผ่าเดียวกันเนี่ย มันยังเปลี่ยนไปตามผู้ทำพิธี สมัยก่อนก็เป็นหมอผีประจำหมู่บ้าน ปัจจุบันก็เป็นพราหมณ์ เป็นซินแส เป็นมัคคนายก คุณจะเอาอะไรกับไอ้พิธีพวกนี้กันนักกันหนา ถูกไหมครับ คุณจะต้องละทิ้งสิ่งที่เรียกว่าพิธีกรรม จึงจะเข้าถึงเกรดดีได้ ก็คือเลื่อนระดับขึ้นไปอีกนิดหนึ่ง ในเกรดดีนั้นเป็นการพูดถึงมารยาท เรียบร้อยไม่เรียบร้อย อย่ามานั่งไขว่ห้างต่อหน้าผู้ใหญ่ เธอเนี่ยช่างไม่สมรวมเอาซะเลย เดินผ่านผู้ใหญ่ไม่รู้จักก้มหัว ไอ้แบบเนี้ยคุณใช้จารีตของสังคมนั้นเป็นการตัดสิน เอาวัฒนธรรมเป็นบรรทัดฐาน ซึ่งของไทยกับฝรั่งมันก็ต่างกัน มารยาทที่ดีของไทยมันอาจจะตลกในสายตาของฝรั่ง หรือมารยาทของฝรั่งมันอาจจะไม่จำเป็นสำหรับสังคมไทย เจอหน้ากันจะต้องทักกันตอนเช้า มิฉะนั้นแล้วจะเสียมารยาท นี่คือลักษณะของฝรั่ง แม้แต่ที่ทำงานกับที่บ้านมารยาทก็ยังไม่เหมือนกัน ที่ทำงานไม่ต้องถอดรองเท้าเข้าออฟฟิศ แต่ว่าที่บ้านต้องถอดรองเท้า และคุณจะไม่สามารถก้าวหน้าได้เลยถ้าเกิดคุณไม่ละทิ้งมารยาทคืออย่าเอามารยาทเป็นเครื่องวัดจนกระทั่งคุณลืมสิ่งที่มันเหนือไปกว่านี้ หมายความว่ามารยาทเนี่ยมันก็ไม่เลวมันก็เป็นสิ่งที่ดีแต่ว่าอย่าไปยึดกับมันมากถ้าคุณไปยึดติดกับมารยาทคุณจะไม่สามารถเลื่อนระดับไปสู่เกรด C ได้ เกรด C นั่นก็คือเรียกว่าศีลธรรมมีบาปบุญเป็นตัววัด วันนี้คุณทำบุญแล้วหรือยังเดี๋ยวยมบาลเขาไม่ได้จดนะ ทำบาปฆ่าปลาไป2ตัวยมบาลหักไป2แต้ม แต่เมื่อวันก่อนกินปลาแต่ไม่ได้ฆ่าปลาเองให้คนอื่นเขาฆ่าให้อย่างนี้ยมบาลหัก1แต้มแล้วก็ไปหักแต้มไอ้คนฆ่าปลาแทนคุณด้วยอีก1แต้ม คือคุณไม่ได้กลัวทำบาปแต่ว่าคุณกลัวผลจากการทำบาปคุณกลัวว่าเวลาทำบุญแล้วยมบาลจะไม่จดเอาไว้ในบัญชีอย่างไรก็ตามไอ้บัญชีบาปบุญที่ว่านี้คุณยังเอาคัมภีร์เป็นบรรทัดฐานก็คือเอาคัมภีร์ของศาสนาหรือความเชื่อเป็นบรรทัดฐาน ซึ่งต่างศาสนาต่างความเชื่อก็มีความคิดที่แตกต่างกัน หลายศาสนาไม่เชื่อว่าการฆ่าสัตว์เพื่อเอามาเป็นอาหารนั้นเป็นบาปแต่บางศาสนาเขาก็เชื่อว่าเป็นบาปไอ้อย่างนี้ก็ต่างกันละ ยมบาลไม่รู้จะจดยังไง เพราะว่าต้องมาจดด้วยว่าคุณนับถือศาสนาไหนเข้าแคตตากรีแบบไหนตกลงว่าถ้าคุณนับถือศาสนานี้ถือว่าเป็นบาปหรือเปล่าจะได้หักคะแนนถูก สิ่งที่คุณต้องทำก็คือคุณต้องละทิ้งไอ้ความเข้าใจแบบนี้ความเข้าใจศีลธรรมที่อ้างอิงจากคัมภีร์ใดคัมภีร์หนึ่งถ้าเกิดคุณไม่ละทิ้งสิ่งเหล่านี้คุณไม่สามารถเลื่อนขั้นไปสู่เกรด B ได้เลย และเกรด B นั้นเป็นเกรดขั้นต่ำที่คุณควรไปถึง เกรด B มีชื่อว่าจริยธรรมก็คือใช้จริยธรรมเป็นเครื่องวัดนะคุณทำทาน คุณไม่ได้หวังบุญคุณมีความเมตตาต่อผู้ที่ได้รับทานคุณไม่จำเป็นจะต้องไปทำบุญกับวัดกับภิกษุ คุณทำบุญกับขอทานหรือให้แก่ผู้ที่เขาต้องการมากกว่าคุณในขณะนั้นผู้ที่จำเป็นต้องใช้และคุณไม่ทำชั่ว ไม่ใช่กลัวว่าเดี๋ยวยมบาลจะไปจดลงในบัญชี แต่ว่าคุณไม่ทำชั่วเพราะว่าคุณมีจริยธรรม คุณทำด้วยจิตใจที่เมตตาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนมนุษย์ต่อสัตว์ร่วมโลกแต่ว่าจริยธรรมเนี่ยมันทำให้คุณติดอยู่กับเรื่องความดีความชั่วคือเอาความดีความชั่วเป็นตัววัดมันอาจจะทำให้คุณเป็นทุกข์ได้ และมันมีสิ่งที่เหนือไปกว่าจริยธรรมอีกและน้อยคนที่จะรู้ และนี่คือจุดที่สำคัญที่สุดของคลิปนี้ก็คือต้องละทิ้งจริยธรรมจึงจะเข้าสู่เกรด A ที่ผมจะบอกต่อไปนี้ เกรด A เนี่ยมีชื่อว่าโลกุตตระ บางทีก็เรียกว่าโลกุตตระธรรม โลกุตเนี่ยก็คือโลก กุตเนี่ยออกเสียงเหมือนกับนิ้วกุด นิ้วด้วน เพราะฉะนั้นในบาลีเนี่ยเขาก็จะเขียนตอเต่า2ตัว แต่ว่าพอมาเป็นภาษาไทยลดรูปเหลือตอเต่าตัวเดียว ไอ้นี่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอนาคตอาจจะกลับมามีตอเต่า2ตัว หรือว่าอาจจะเปลี่ยนคำอ่านเป็นโลกุตระก็เป็นไปได้ เพราะว่าภาษาไทยมีการเปลี่ยนอยู่บ่อยๆ เหมือนอย่างคำว่าอรหันต์ สมัยที่ผมเป็นเด็กเขาก็เรียกกันทั้งสองอย่าง ก็คืออรหันต์และอรหันต์ แต่ว่าปัจจุบันดูเหมือนกับว่าคนชอบเรียกอรหันต์มากกว่า นะ เพราะว่าเอา อรหันต์เป็นชื่อของสัตว์ในเทพนิยาย ถ้าเกิดคุณอ่านคัมภีร์เต๋าเต็กเก่ง คำว่าโลกุตระนี่แหละ ก็เป็นความหมายหนึ่งของเต๋า เหตุที่ใช้จริยธรรมแล้วมันไม่ถึงเกรด A เพราะว่าจริยธรรมนั้นคุณเอามาตรฐานของสังคมเป็นตัววัด คุณยังไม่สามารถละทิ้งสิ่งที่เป็นมาตรฐานของสังคมได้ว่าอะไรดีอะไรชั่ว หรือมาตรฐานของมนุษย์ ซึ่งมันกลายเป็นมาตรฐานของตัวคุณเอง คือเกรด A เนี่ยจะต้องไม่มีตนเองในมาตรฐาน ไม่เอาความเชื่อของตนเองไปตัดสินผู้อื่น ไม่เอาความคิดหรือมาตรฐานของมนุษย์ไปตัดสินสัตว์ จะไปตำหนิแมวที่มันไล่จับหนูไล่กินหนู บอกว่ามันน่ะทำชั่ว ไอ้แบบเนี้ยคุณเอามาตรฐานของตนเองไปตัดสินแมว ผู้พิพากษาตัดสินประหารชีวิตคนร้ายตามบทบัญญัติของกฎหมาย คุณไม่สามารถตัดสินได้ว่าเขาชั่วเขาดี หน้าที่ของเขาถ้าเกิดเขาไม่เอาตนเองเข้าไปตัดสิน เขาก็ไม่มีดีไม่มีชั่ว แต่ถ้าเอามาตรฐานของตนเองไปตัดสิน ไม่ใช่มาตรฐานของหน้าที่ไปตัดสิน ไอ้แบบเนี้ยมันถึงมีดีมีชั่ว ตัดสินโดยที่ไม่เอามาตรฐานของตนเองเข้าไปจับเนี่ย มันไม่เหมือนกับการทำตามคำสั่งนะ การทำตามคำสั่งนั้น คุณรู้อยู่แล้วว่าคุณจะทำตามก็ได้ ไม่ทำตามก็ได้ ถ้าไม่ทำตามคุณก็รับโทษ อันนี้คือคุณตัดสินใจเอง และคนส่วนมากที่เห็นแก่ตัว นิยมจะทำตามคำสั่ง เพราะว่าจะได้พ้นผิด เพราะฉะนั้นคนที่ตีความหมายว่าโลกุตระหมายถึงทำตามคำสั่ง อันนี้เข้าใจผิดอย่างชัดเจน และย้ำอีกครั้ง คำว่าโลกุตระหมายถึงไม่เอามาตรฐานของตนเอง หรือไม่มีตนเองในการตัดสิน เพราะฉะนั้นคำว่าโลกุตระเนี่ยเป็นคำที่เข้าใจยากที่สุด มันเข้าใจยากกว่าคุณธรรมเยอะ เพราะว่าคุณธรรมหรือจริยธรรมนั้นมันยังเป็นเกรด B นี่เรากำลังพูดถึงเกรด A ก็คือจะต้องไม่มีตัวตนในการตัดสิน ไม่เอามาตรฐานของตนเองเข้าไปจับมาตรฐานของคนอื่น หรือมาตรฐานของศาสนาอื่น ผู้ที่เข้าถึงโลกุตระจะมีความรู้สึกว่าไม่มีศาสนาไหนดีกว่ากัน เหมือนกับที่ท่านพุทธทาสตอนที่ท่านจะบรรลุนิติภาวะและจะต้องไปทำบัตรประชาชน แล้วเจ้าหน้าที่อำเภอถามว่าท่านนับถือศาสนาอะไร ด้วยความเป็นภิกษุที่เข้าถึงโลกุตระท่านก็ถามว่ามันจำเป็นจะต้องบอกด้วยเหรือว่าท่านนับถือศาสนาอะไร ผู้ที่เข้าถึงโลกุตระนั้นเขาจะไม่แบ่งแยก ไม่แบ่งเขาไม่แบ่งเรา ไม่เอาบุคคลเป็นที่ตั้ง ไม่ใช่ว่าไอ้หน้านี้โผล่ขึ้นมาก็บอกว่ามันเลว หรืออีกหน้าหนึ่งโผล่ขึ้นมาก็บอกว่าดีตลอดกาล ไม่ได้ตัดสินอะไรที่บุคคล ตัดสินจะต้องใช้การกระทำของเขา การกระทำนั้นเนี่ยว่ามันดีหรือมันไม่ดี มันถูกใจคุณหรือไม่ถูกใจคุณ ไม่ใช่เห็นหน้าคนที่คุณไม่ชอบก็บอกว่ามันไม่ดีตลอด คุณจะต้องหยุดการตัดสินคน แต่ว่าจะต้องมาตัดสินด้วยการกระทำของคน และที่สำคัญก็คือต้องใจกว้าง ต้องยอมรับความแตกต่างของความเห็น ว่ามันไม่เหมือนกัน ไม่ใช่จะเอาแต่ตนเองถูกอย่างเดียว คนอื่นผิดหมด อันนี้ก็เป็นตารางสรุปว่าไอ้เกรด A เนี่ยเรียกว่าโลกุตระ ตัววัดนี่ก็คือความจริงแท้ ความจริงแท้ที่หมายความว่าไม่เอาตนเองเข้าไปตัดสิน ไม่เอาตนเองใส่เข้าไป มองตามที่มันเป็นสัจจะ มองตามลอจิก มองตามธรรม หรือธรรมชาติ หรือวิทยาศาสตร์ บุคคลพวกนี้เรียกว่าอริยบุคคล ซึ่งก็มีหลายระดับ อันที่สองเกรด B เรียกว่าจริยธรรม ยังมีการใช้ความดีความชั่วเป็นตัวตัดสิน บุคคลพวกนี้เรียกว่าผู้ที่มีจิตสำนึก และเกรด C ซึ่งคนไทยเป็นเยอะมากก็คือศีลธรรม ยังยึดในบาปบุญ ยังยึดที่บัญชีของยมบาลอยู่ ผู้ที่มาถึงแค่ศีลธรรม ก็เรียกว่าเป็นผู้ทรงศีล ที่ต่ำไปกว่านั้นก็คือเกรด D มารยาท มีตัววัดเป็นจารีต คำเรียกก็คือคนมีมารยาท และสุดท้ายคือพวกที่สอบตก และผมไม่อยากให้คุณสอบตกเลย เป็นระดับพิธีกรรม ใช้จินตนาการเป็นตัววัด แล้วก็ขึ้นอยู่กับคนที่เรียกว่าพิธีกร ก็คือผู้ที่กระทำพิธีกรรมนั้น ขึ้นอยู่กับซินแส มัคคนายก พราหมณ์ หรือหมอผี เป็นระดับที่ต่ำที่สุด เรียกว่าสอบตก เป็นสิ่งที่ไม่มีประโยชน์เลย โลกุตระนั้นคุณอาจจะเรียกว่าพ้นโลกก็ได้ ตามคำแปล ถ้าเป็นทางพุทธก็เรียกว่าเป็นนิพพานอันถาวร เป็นภูมิธรรมอันสูงสุด มนุษย์ที่เข้าถึงโลกุตระเรียกว่าอริยบุคคล แต่ว่าอริยบุคคลที่สูงสุดเรียกว่าอรหันต์ ถ้าให้แปลง่ายๆก็คือมนุษย์ผู้ไม่มีสิทธิ์เป็นทุกข์ และหลายคนถามว่าเอ๊ะนิพพานมันคืออะไร มันต่างกับปรินิพพานยังไง ปริเนี่ยมันแปลว่าใหญ่ แปลว่ารอบ เช่นปริมณฑลเนี่ยก็คือรอบๆมณฑล นิพพานมันแปลว่าดับ แปลว่ามอด แปลว่าเย็นลง และคำว่าปรินิพพานนั้นแปลว่าดับใหญ่ ก็คือพูดง่ายๆเสียชีวิต แปลว่าเป็นการตายใช้กับอรหันต์ คำว่าปรินิพพานเนี่ยเป็นคำที่คุณไม่ต้องเรียนมากนะ คุณจำง่ายๆปรินิพพานก็บอกว่าตายเท่านั้นเองนะ ไม่ต้องเรียนมาก แต่ว่าไอ้คำที่ต้องเรียนมากก็คือคำว่านิพพานเนี่ยต้องเรียนให้เยอะ เพราะว่าวันหนึ่งมันอาจจะเกิดได้หลายครั้ง ปรินิพพานนั้นเป็นคำที่เอาไว้เชิดชูผู้ที่เป็นอรหันต์แล้วเขาเสียชีวิตเท่านั้นเอง แล้วก็มันมีคำหลายคำที่สอดคล้องกัน แต่ว่ามันมีความแตกต่างกันในแง่ว่ามองจากมุมไหน เช่นคำว่าอนัตตา อนัตตาเนี่ยมันเป็นในแง่ของสัจธรรม ในแง่ของ axiom เป็นความจริงแท้ที่ว่าต้องยอมรับก่อน ส่วนโลกุตระเรากำลังพูดถึงในแง่ภูมิธรรม และมีอีกคำหนึ่งที่ผมไม่เคยพูดถึงมาก่อนก็คือสุญญตา สุญญตานี่เป็นภาวะธรรม ก็คือภาวะที่จิตว่าง เป็นมุมที่น่าสนใจและน่าศึกษามากๆ แล้วก็คำว่านิพพานเป็นการพูดในแง่ทุกข์มันดับ ส่วนอรหันต์ก็บอกไปแล้วก็คือเป็นการพูดในแง่มนุษย์ผู้พัฒนาตนเองไปถึงจุดสูงสุด จนกระทั่งไม่มีสิทธิ์เป็นทุกข์ ในส่วนของอภิธรรมนั้น หรือที่เรียกว่า metaphysics ไม่ได้หมายความว่าเป็นอภิธรรมของพุทธนะ อันนี้คือเป็นอภิธรรมสากลเนี่ย ไอ้ส่วนที่จำเป็นก็คือคำว่า อนัตตา โลกุตระ แล้วก็สุญญตา สามคำนี้มันเป็นคำที่มีใน metaphysics แล้วก็เป็นสิ่งที่จำเป็น เอาละครับ คลิปนี้ปิดท้ายด้วยปริศนาธรรม โลกุตระหรือที่เรียกว่านิพพานอันถาวรเนี่ยมีอยู่จริง แต่ไม่มีผู้ใดเข้าถึง หมายความว่ายังไง แล้วก็เชิญเขียนคอมเมนต์ได้นะแล้วผมจะมาเฉลยในคลิปหน้า ขอขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีครับ แล้วก็ฝากกลุ่มและเพจของ Facebook ก็คือคุณเข้าไป Facebook แล้วก็ search หากลุ่มสนทนา ชื่อว่าพุทธเชิงวิทย์ แล้วก็เพจหลักคิดของพระพุทธเจ้า คลิปอะไรต่างๆที่ผมออกเนี่ยผมก็จะไปโพสต์ในนั้น และบางทีไม่ได้ทำเป็นคลิป ผมก็พิมพ์ลงไป เพื่อเป็นการสื่อสารสั้นๆ แล้วก็ติดตามสาระดีๆ จากผมได้จากมีเดียที่เห็นอยู่ในขณะนี้ และอย่าลืมว่าผมสอนคณิตศาสตร์ม.ปลายให้ฟรี ในคลิปของคณิตศาสตร์ม.ปลายนั้นไม่มีโฆษณา แล้วก็ฝากกลุ่มสนทนาเชิงวิทยาศาสตร์ก็คือกลุ่มดาราศาสตร์บวกสเต็ม ขอขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีครับ